แต่รู้เนื้อเพื่อนๆ อืม ลงไปช้อนไม่ได้เลยวิ่งออกอย่างเดียวครับทีนี้ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆโอ้โห คิดถึงกันไหม <laughs> คิดถึงทุกคลิปเลยนะครับ ก็นะครับวันนี้นะครับผมคิดว่าถ้าคลิปนี้ได้ on นะครับได้ on air นะครับ เพื่อนๆน่าจะเห็นหน้าปกแล้วนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ย ผมก็มาคลองส่งน้ำเนี่ยเพื่อตามล่าปลาสวายเนี่ยอยู่หลายครั้งอยู่เหมือนกันนะครับ ทำไมถึงมาหลายครั้งครับเพราะว่า ผม มา test สูตรใหม่นะครับของแป้งพิซซ่านะครับ เอาอีกแล้ว สุดปังมันออกสูตรใหม่อีกแล้ว แป้งพิซซ่าอีกแล้วของเดิมยังไม่ทำเลย มันจะแจกสูตรใหม่อีกแล้ว อ่า ก็เหมือนเวลาเราไปกินข้าวครับไปอาหารตามสั่งใช่ไหมครับสั่งแต่กะเพรามันก็น่าเบื่อใช่ไหมครับ วันนี้ก็เลยนะ จัดนะครับเป็น special นะครับส่งท้ายปีนะครับเพราะว่ามีความคาดหวังว่า อยากจะปิดท้ายปีด้วยสวายอีกสักตัวนะครับเพราะว่าก็ตอนนี้กรมอุตุก็ประกาศแล้วว่าเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับผมแต่ยังมีฝนลงมาบ้างนะครับถ้ามีฝนก็ยังมีปลานะครับผมปลาใหญ่ก็ยังคง มาตามน้ำอยู่นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็เกริ่นซะนานเนี่ยนะอ่ะโอเคครับวันนี้ก็มีของมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะเป็นพิซซ่า เรนโบว์นะครับ นี่นะครับโอ้ยวันนี้มากลางวัน <laughs> มากลางวันนะครับวันนี้นะครับอ่าจริงๆไม่กลางวันนะครับเย็นๆแล้วนะครับผมก็เนี่ยนะครับผมพิซซ่าเรนโบว์นะครับ ก็วันนี้อ่าลองเอาพิซซ่าเรนโบว์นะครับอ่ามาทดสอบดูนะครับว่าอ่า ปลาเนี่ย จะเข้าหรือเปล่านะครับ แต่ว่านอกจากพิซซ่าเรนโบว์แล้วเนี่ย ผมก็ยังมี อีกหนึ่งอย่างนะครับนั่นก็คือแป้งเกี่ยวนะครับแต่ว่าแป้งเกี่ยวนะครับวันนี้เนี่ย เป็นแป้งอ่าแป้งเกี่ยวนะครับอีกสูตรหนึ่ง <laughs> เอาอีกแล้ว วันๆนี้ผมหาได้สูตรมาใหม่ๆเรื่อยๆครับ <laughs> นะครับตัวนี้ครับนี่นะ เป็นแป้งเกี่ยวนะครับ คือจริงๆนี่ก็คือเป็นแป้งเกี่ยวเบ็ดนะครับเพียงแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นแป้งเกี่ยวเบ็ดนะครับน้ำแดงหน้า หมายความว่า ผมมีทั้งพิซซ่าเรนโบว์นะครับแล้วก็แป้งเกี่ยวเบ็ดนะครับสูตรเฮลซ์บลูบอยน้ำแดงนะครับนี่เป็นอย่างนี้นะครับ แหม น่ากินนะครับ <laughs> ฮะ ฮะแปลกใหม่นะครับ นะดึงดูดความสนใจนิดหนึ่งนะครับนอกจากสองอย่างนี้แล้วเนี่ยแน่นอนครับสุดท้ายนี่ขาดไม่ได้ครับ ก็ หัวเชื้อสุดปังนะครับ <laughs> นะครับก็ นี่นะครับวิธี วิธีร้อยมาลัยหรือเกี่ยวเบ็ดนะครับก็นี่นะครับผมทำตัวอย่างให้ดูนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับว่าทำไมผมถึงเรียกว่า แป้งพิซซ่าเรนโบว์นะครับนี่นะครับมันเป็นแบบนี้นี่เอง <laughs> อ่านะครับก็นี่ส่วนตัวนี้ก็จะเกี่ยวอยู่ข้างล่างนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ อ่าแป้งพิซซ่าเกี่ยวเบ็ดนะครับแล้วก็ร้อยมาลัยด้วยพิซซ่าเรนโบว์นะครับผม มาฮะเป็นไงมา อ่า เห็นปุ๊บรู้ปั๊บเลยสุดปังแน่นอน <laughs> อ่าโอเคครับเพื่อนๆก็วันนี้นะครับเอามาสองคันนะครับก็ตีเล่นๆไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวยังไง อ่ามาติดตามรับชมกันนะครับว่า วันนี้พิซซ่าเรนโบว์ของผมเนี่ยจะทำงานหรือเปล่านะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศหมายก่อนนะครับตอนนี้ตำแหน่งที่ผมอยู่นะครับผมอยู่ตรงข้ามเอ่อ warehouse นะครับอ่าด้านหน้าจะเป็นเคอรี่ถัดมาจะเป็น warehouse นะครับตรงนี้นะครับ นะครับด้านหน้านู้นจะเป็นเคอรี่นะครับ อ่าผมอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับวันนี้นะครับ ก็ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่นะครับวันนี้ก็ แดดอ่อนๆนะครับ แดดอ่อนๆสลับกับ แดดออกแรงบ้างเบาบ้างนะครับ นะครับก็บริเวณที่ผมอยู่นะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับจะมีต้นไม้อยู่นะครับ นะครับก็จะมีต้นไม้อยู่สองต้นนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ นี่เพื่อนๆวิ่งไปฝั่งนู้นแล้วก็ยูเทิร์นกลับมานะครับก็เจอต้นไม้สองต้นก็ใช่เลยนะครับ ก็บริเวณนี้นะครับ ก็ นาๆหลายท่านก็มีผลงานกันนะครับ แล้วก็ได้ข่าวว่ามี monster ด้วยนะครับวันนี้ก็เลย มาตามหา monster นะครับ นะครับวันนี้ลงสองคันนะครับเพราะว่าสองคันนี้เนี่ยผมใส่ เอ็น สี่สิบ ปอนด์ไว้นะครับแล้วก็ สายหน้าแปดสิบปอนด์นะครับ เพื่อสำหรับรองรับ ปลาไซส์ใหญ่เลยโดยเฉพาะเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดปลาเข้าขึ้นมาเนี่ยก็มีโอกาสสูงครับที่ปลาจะไม่หลุดนะครับ นะครับก็เนี่ยนะครับบรรยากาศโดยรอบนะครับ ถามว่าแถวนี้ปลาขึ้นน้ำบ้างไหมก็นานๆทีนะครับนานๆทีนะครับแต่ว่าบางทีก็ไม่ขึ้นน้ำนะครับเราก็ต้องลองลองตีลองเช็คหมายดูนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ ระหว่างที่ผมขับรถนะครับสำรวจ หมายดูว่าจะลงโซนไหนดีนะครับก็ ก็เห็นมี ขึ้นน้ำมาบ้างนะครับก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะ วันนี้เดี๋ยวลอง ย้ายจุดนะครับ ย้ายจุดลงนิดหนึ่งนะครับเพื่อมาตามหาผลงานสักหน่อยนะครับก็สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ สนใจก็เรียนเชิญได้เลยนะครับผมมีต้นไม้มีร่มเงาให้นะครับ ตัวนี้ครับเพื่อนๆ แรงดีมากครับเพื่อนๆ ดูนะ ปกติสวายที่ชอบสู้ใกล้ฝั่งครับ สวายลูก สวายเข้าเดี๋ยว แป๊บนึง กำลังสู้อยู่นะ <laughs> ไม่ยอมขึ้นอ่ะ เดี๋ยวเอาให้เพื่อนๆเห็นใกล้ๆครับ ใกล้ฝั่งแล้วก็สู้แรงเยอะมากครับ ไม่ยอมเข้าอะ แรงดีครับตัวนี้เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับ เห็นไหม พอดีแสงมันจะท้อนกล้องนะครับเพื่อนๆผมมองไม่เห็นนะครับ อืม ลงไปช้อนไม่ได้เลยวิ่งออกอย่างเดียวครับตัวนี้ ตัวไม่ใหญ่นะครับถ้าที่ดูนะครับแต่ว่าแรงดีมากครับ เดี๋ยวอาจจะต้องเล่นให้เขาหมดแรงก่อนนะครับ โอ้แรงดีจริงๆครับตัวนี้ โอ้โห ตอนนี้ผมจะปรับ จะปรับเบรกอ่า ไม่ตึงมากนะครับเพราะว่า จะให้เขาสู้นะครับให้เขาหมดแรงนะครับเราจะได้เอาเขาขึ้นได้นะครับ ตอนนี้ต้องปล่อยเขาสู้ไปก่อนครับ ต้องยื้อไว้ก่อนจริงๆครับ ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ ไม่ยอมแล้วนะครับ โอเคครับเพื่อนๆมาแล้ว <laughs> ผลงานของผมมาแล้วครับ มาสักทีนะครับเนี่ย <laughs> ก่อนปิดฤดูกาลนี้นะครับลมหนาวมาแล้วนะครับ จัดอีกหนึ่งแต้มสวยๆนะครับ ตัวนี้ยื้อเหนื่อยนะครับตัวเล็กแต่ว่าแรงเยอะมากนะครับก็เดี๋ยว ผมลอง ชั่งเขาดูก่อนนะกันนะว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆโอเค ก็โอเคครับเพื่อนๆมาแล้วนะครับที่ชั่งดิจิตอลของผมนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาลุ้นกันดูนะครับว่าตัวนี้เนี่ย จะหนักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าผมเดาเนี่ยน่าจะประมาณสี่โล <laughs> ตัวเล็กแต่แรงดีมากนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ตกใจ <laughs> ปลาดิ้น โอเคครับ เลขที่ออกได้แล้วนะครับเดาผิดนะครับตัวเล็กแต่ตัวอ้วนถึงว่าแรงดีมากนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับเห็นหรือเปล่าครับ อ่าอ่ะไม่ติดเดี๋ยวใหม่นะ โอเคครับ นี่นะครับ อ่า หกจุดสอง โลนะครับวู้สุดยอดครับวู้ สุดปังพิซซ่านะครับ
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือ
โอเคเดี๋ยวผมปลดเบ็ดก่อนนะครับผมยังไม่ได้เอาเบ็ดออกเลยนะครับเดี๋ยวจัดการตัวนี้เรียบร้อยก่อนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็นี่นะครับผลงานของวันนี้นะครับโอ้โหไม่ผิดหวังนะครับกับ พิซซ่าเรนโบว์นะครับสูตรใหม่ล่าสุดของสุดปังนะครับ <laughs> เออไม่เสียแรงนะครับซุ่มพัฒนาอยู่สักพักหนึ่งนะครับ หายไปเกือบสามอาทิตย์นะครับ <laughs> วันนี้ได้สูตรสำเร็จก็เลยมาจัดเลยนะครับเพื่อนๆแหมแจ่มจริงๆนะครับ หกจุดสอง โลนะครับ ก็ อาจจะปิดฤดูกาลนี้ไปเลยนะครับถ้าฝนไม่ตกแล้วนะครับก็จะยากนิดนึง ตัวนี้โชคดีนะครับที่ว่า เบ็ดเนี่ยเข้า เข้าปากล่างนะครับเต็มๆเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ย ยังไงก็ไม่หลุดนะครับ ผมก็เลยพยายามยื้อกับเขาให้เขาหมดแรงก่อนนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยที่ เคยได้มาเนี่ยปกติเขาก็จะมาสู้ใกล้ฝั่งครับ ก็เล่นกับเขาสักสักระยะหนึ่งนะครับก็ดูแลเขานิดนึงนะครับ เมื่อกี้นี้ก็ยอมให้ผมลาก ขึ้นมาบนฝั่งได้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เย้ มาแล้วนะครับผลงานวันนี้นะครับโอ้ คิดถึงปลาสวายมาก <laughs> เออ หลังไป ทดสอบนะครับแป้งพิซซ่าสูตรใหม่อยู่นานนะครับวันนี้ลงตัวแล้ว <laughs> โอเคเนี่ย หกจุดสองโลครับ ก็คิดว่านะครับ น่าจะปิดฤดูกาลล่าสวายของปีนี้แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็กรมอุตุก็ประกาศมาแล้วครับว่าพฤศจิกายนนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ก็ยังมีฝนหลงฤดูอยู่มาบ้างนะครับก็ยังไงถ้า ฝนยังมีอยู่นะครับ ผมก็จะยังมาตามล่าปลาสวายอยู่นะครับ อ่า โอเคครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องจากลากันอีกแล้วนะครับแหม นี่ผลงานมาแล้วนะครับก็ได้เวลานะครับแยกย้ายนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาจนจบนะครับนะ มีสูตรมาแจกให้เรื่อยๆนะครับกดติดตามได้เลยนะครับ <laughs> สูตรใหม่ยังมีเยอะนะครับคอนเทนต์ยังมีอยู่นะครับก็ยังไงจะพยายาม ทำคลิปนะครับมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับก็วันนี้นะครับก็ ขอลาไปกับ ผลงานชิ้นโบแดงนะครับเจ้าสวายตัวนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ เอาสวัสดีครับนะ เพิ่งขึ้นเมื่อกี้ครับนะเพิ่งเข้าครับ